ล้างส้วมให้วัดได้บุญจริงหรือ ถาม ได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ว่าล้างส้วมในวัดจะได้บุญ ขอทราบว่าเท็จจริงเป็นอย่างไร ตอบ ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณทำ ขอเพียงตั้งต้นขึ้นมาด้วยเจตนาอันเป็นกุศล คือมีความปรารถนาดี ปรารถนาประโยชน์สุขต่อผู้อื่น ไม่เจืออยู่ด้วยความโลภ ความโกรธ หรือความหลงสำคัญผิดใดๆ ก็ล้วนแล้วแต่เป็นบุญได้ทั้งนั้น สังเกตจากจิตที่สว่าง สบาย สะอาด ปลอดโปร่งโล่งเบา สงบสุข ลดความฟุ้งซ่าน ลดความหดหู่ และลดความเกียจคร้านลงได้ สรุปคือ ข้อเท็จจริงเกี่ยวกับบุญที่สำคัญที่สุด คือจะทำให้ใจคุณเป็นสุข เพราะได้ก่อประโยชน์ตนประโยชน์ท่าน ไม่สำคัญว่ารูปแบบการกระทำนั้นๆจะเป็นอย่างไร เป็นสิ่งที่เล่าขานกันมา ว่าบางคนเป็นโรคผิวหนัง อันเกิดจากกรรมเก่า ได้รับคำแนะนำให้ทำความสะอาดส้วมในวัดติดต่อกันเป็นเดือนๆ หากทำด้วยจิตที่ผ่องใสและปลาบปลื้มใจเต็มกำลัง บุญใหม่ก็อาจมีกำลังมากพอจะละลายบาปเก่าให้เบาบางลงได้ กรรมวิบากเกี่ยวกับเรื่องนี้ต้องนำทั้งกายและจิตมาอธิบายควบคู่กันไป ขอให้คิดว่าการนำสิ่งสกปรกออกจากสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ ก็คือการนำเอาความสะอาดอันศักดิ์สิทธิ์เข้าสู่จิตใจ แม้ไม่สามารถอธิบายตามหลักทางวิทยาศาสตร์ ว่าความปลาบปลื้มที่ได้ทำความสะอาดสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ ไปกระตุ้นให้สารชนิดไหนหลั่งออกมา แต่คุณก็จะรู้สึกว่าสมเหตุสมผล เมื่อเห็นว่าจิตตัวเองสะอาดขึ้น และผลของบาปสกปรกก็หายไปจากกาย การขันอาสาเข้าไปล้างส้วมวัดด้วยความเต็มใจของตนเองนั้น ยังมีอานิสงส์อีกมาก เช่นทำให้เป็นผู้มีความคิดดี จิตใจห่างไกลจากความคิดสกปรกน่ารำคาญใจ เมื่อจะทำทานก็สามารถทำได้ด้วยใจบริสุทธิ์ ตลอดจนกระทั่งเป็นผู้มีกำลัง สามารถรักษาศีลได้ง่าย สรุปคือ คิดเสียสละแรงกายแรงใจไปทำความสะอาดวัด คุณจะเป็นผู้มีกำลังในการทำทาน และรักษาศีลให้เกิดผลยิ่งใหญ่ไพบูลย์ อาจเหมาะสำหรับคนที่รู้สึกว่ากายหรือจิตของตนเองสกปรกด้วยบาปเก่า ต้องการเครื่องทุ่นแรงในการละลายบาปสกปรกเก่าๆออกไปครับ